บั้งไฟจุดปู่ตาขอฟ้าขอฝนครับเอาแล้วเริ่มเลยแล้วยังถามฐานอ่ะ
เอา
ไป
สาม
สองหนึ่งไป
ไป
ขับไฟสูงรวม
นิ่มในเขียว สุดยอดของการเดินทางครับ รอลุ้นครับออกตัวนิ่มนิดๆนะครับ ไหลไม่ไหลไหลไม่ไหล
เสียงอ่อนแอ
รอลุ้นครับมากน้อยเพียงไรโปรดติดตามครับบั้งไฟจุดถวายขอฟ้าขอฝนครับ จากประเทศมันเจียนเมียนเจยครับ รอลุ้นครับมากน้อยเพียงไรโปรดติดตามครับการเดินทางจังหวัดแรกถือว่าไปได้ครับมากน้อยเพียงไรโปรดติดตาม